โอ้ย
พี่ 8,800 แล้ว 8,800 แล้ว
ธัญญาอย่าตกใจอะไรขนาดนั้นได้ไหมโอเวอร์
ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคนหาย 9,000 แล้ว
แล้วทำไม
อะ
ก็คนดูดูมั้ง บะหมี่มาเฟียสไปซี่คาโบล่าเขารู้อยู่แล้วกดเลยน้องตอนนี้780 TikTok ให้ถูกที่สุดแล้วเนี่ย
ถูก ปกติ
ใครกดแล้วบอกด้วยนะ
นี่ไงเขากดกันใหญ่เลยของจะพอหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะขอโผล่ไปดูหน่อยได้ไหมว่า ไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวของไม่พอขายเป็นลมเลยนะ
พี่ไม่เมานะพี่ไม่เมาใครบอกพี่เมาพี่ไม่ได้กินอะไรเลย กินแต่วิซีกับกาแฟจนหน้าจะเป็น ดำเหมือนตูดแล้วต้องทาครีมที่หน้าเนี่ย สากด้วยหน้าเนี่ย
จากเหมือนอะไร
เหมือนตูดไง
อ้าว
ให้นอนไม่หลับ
จะหมื่นคนแล้ว
อยาก เอ้ยชิบหายร้องเพลงผิดผิดกฎเขาแบบมันเสียลิขสิทธิ์เปล่า
ไม่ผิด เราร้องได้กี่ประโยคไหมทุกคนร้องเพลงได้ปะ ร้องได้ไหม มีคนบอกให้ร้องเพลงหน่อยแต่ว่าผิดกฎไหมคะ ผิดกฎไหมคะ พี่ก็ร้องเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์พี่ปูสิ
ไปแล้วนะ
เฮ้ยไปไหนคนกำลังจะถึงหมื่น
มึงดูเพื่อนกูอยู่นู่นเต็มไปหมดนะนู่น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 
มึงเห็นเพื่อนดีกว่ากูเหรอ
โอ้โห พูดยังไงเนี่ยวันเดียวเนี่ย วันเกิดเพื่อนเข้าใจเปล่า
ก็นั่นแหละ มึงก็รอแป๊บหนึ่ง กูไป3 ทุ่ม 9,200แล้วพี่คนดูเราเนี่ย
ทุกคนเขาง่วงกันแล้วแหละเนี่ย
ไม่ง่วง ถ้าเขาง่วงเขาก็ต้องออกไปแล้วสิ
โอ้ย โอ้ยไปได้ยังอ่ะ
เอางี้คนดูครบ 15,000แล้วให้มึงไปเลย
15,000จะบ้าแล้วตอนนี้ใครก็จะมาดูวันนี้วันนั้น เขาไปดูคนดังๆหมดนุ่น
เออเขาดูพี่ไงของแปลกบอกแล้ว
เอามีอะไรบังอีกอันเสื้ออันนั้นเอาลงซะหน่อยเขาจะได้เห็นได้หมดอีกอันเล็กๆอ่ะ
นมผึ้งนมผึ้ง
เออเอาออกไปแล้วก็จะได้เห็นเสื้อ
เสื้ออะไรพี่อธิบายสิ
เสื้อดิสนีย์อะไรก็ไม่รู้ นั่นคือใครอ่ะแบทแมนเหรอ
นี่คือมาลีฟีเซนต์นี่คือเจ้าหญิงออโรราเจ้าหญิงนิทราเคยดูหรือเปล่า
นี่มึงอายุ50 49แล้วจะเป็นเจ้าหญิงเจ้ามา โอ้โหธัญญาเอ้ย กลับ
เดี๋ยวกลับไปมึงต้อง
สมองกลับ
ใส่ให้กูด้วย
ขายทั้งกาแฟทั้งดิสนีย์เจ้าหยงเจ้าหญิงเอาให้หมดเลยมึงเอามาค่าไฟ
กูจะให้มึงเป็นอลาดิน
อ๋อไอตัวที่ใส่วันนั้นเนี่ยแม่นึกว่าแปล
อะไร มันคือดิสนีย์ของแท้นะพี่ พี่ 10,000 คนแล้ว
โอเค thank you ทุกคน
Thank you ที่
พี่ไปได้แล้ว
ฮะ
ถึง10,000 คนแล้วพี่ไปแล้วนะไง
ไม่ 15,000แล้วพี่ถึงไป
15,000พูดเป็นเรื่องกระโปง
15,000แล้วพี่ค่อยไป พี่ไม่เอาค่าไฟเหรอ เฮ้ย พี่ตอนนี้จะได้ค่าไฟบ้านพี่อีกเดือนแล้วนะเนี่ย คิดก่อน
โอ้โห ถ้าจะได้ค่าไฟลำบากขนาดนี้ จ่ายเอง ก็ได้นะ
อ๋องั้นแสดงว่าที่มาขอค่าไฟนี่คือมีจ่ายใช่ไหมแต่ว่า
ขอเดือนนี้ขัดสนไม่ค่อยมี
เฮ้ยพี่แล้วหมูต้มเค็มพี่จะมาทำให้ดูเมื่อไหร่
ใครนะ
หมูต้มเค็มพี่อ่ะ
ตู้เย็นกูอะไรวะ
หมูต้มเค็มจะทำให้ดูเมื่อไหร่
หมูต้มเค็ม
อ๋อหมูต้มเค็ม เดี๋ยวว่างวันนี้12อะไรเงี้ยวันที่12
12แล้วบีประกวดนางงาม
อ๋อ
แต่เสร็จแต่มันน่าจะเลิกทุ่มหนึ่งป่ะ ใช่ไหม ถ้าเลิกทุ่มหนึ่งแล้วกลับมาพี่ทำหมูต้มเค็มไว้โอเคไหม
ไม่พี่ก็ไปคุยกับนางงามต่อนี่จะบ้าเหรอ
อ้าวอีนี่
ใช้แชมพูหนูหลายคน
เออ
ก็จะ
เฮ้ยหมื่นเกินแล้ว17,000แล้วไปแล้ว
ป้า16,000 คนเอง
นะ
15,000พี่ถึงไปได้
พี่หนุ่มมาตามแล้วเนี่ย
เออแป๊บเดียว
พี่หนุ่มมาตามแล้ว
แป๊บเดียว
อ้าวบะหมี่780ต่อลังนะครับตอนนี้
อ่ะมึงขายอีกเร็ว
เกิดมาไม่เคยถูกเท่านี้เลย TikTok ให้แสดงว่าเขาชอบ บะหมี่เรา คะได้3สีเลยนะทั้งแดงจุด 0.5 บวก 1แล้วก็ spicy carbonara นะ
หรือเป็นลังเป็นลังไหมเป็นลัง
เป็นลังไงเป็นลังไงลังละ780เมื่อกี้เห็นนี่ไงเขาขึ้นให้ดูอยู่ไม่เห็นเหรอเนี่ยยกลังเลย780 flash sale ฮะ นี่ยัง780เลย
มีคนได้ถูกกว่านี้ เออจะได้ถูกกว่านี้
พี่คนดูเป็นหมื่นแล้วอธิบายตัวนี้หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาขายบะหมี่อยู่ อะไรเนี่ย ชอบมาเสียบตอนเนี้ย
อ่ะให้ขายบะหมี่ก่อนก็ได้
บะหมี่แล้วบะหมี่ไหม สนใจแบบค้าซื้อเลย
บะหมี่กินแล้วเป็นยังไง
หมูมู ฮะ
บะหมี่กินแล้วเป็นยังไง
เป็นซูเปอร์แมนมั้งหรือจะเป็นเจ้าหญิงก็ได้เนี่ย ทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะเราไปละ
อย่าเพิ่งอธิบายตัวนี้ก่อนไป
อันนี้กินได้ฉ่ำเลยผัวใครเป็นผู้ชายใครเป็นผู้ชายดูอยู่ตอนนี้เนี่ยนะ ซื้อให้เมียซะ อายุเกิน40กินซะ
กินแล้ว
ฉ่ำแน่นอน ฉ่ำแน่นอน เราไปก่อนนะ
ยังไม่ได้ยังไม่ถึง15,000เลย ยังไม่ถึง15,000เลยพี่
วันเกิดพี่ราคา19199ฮะ อะไรฉ่ำมันพูดไม่ได้สิพูดแล้วเดี๋ยวมันเด้ง
สำหรับคนเข้าสู่วัยทอง และไม่แก่
เอาใครเกิดผู้ชายใครดูอยู่แล้วเป็น พวกเรานะซื้อให้เมียซะฉ่ำแน่นอนฉ่ำแน่นอน เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นอีกวันฉ่ำเลยมึงคอยดู
มีคนถามว่าจะรีบไปไหนคะ30กินได้ค่ะ30กินเม็ดเดียวพอแต่ถ้า35อัพ2เม็ดค่ะ จะได้ไม่แก่นะคะทุกคน
ถ้าเกิดว่าเราตัดสายไปเลยนี่ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะเพราะว่ามัน
มึงต้องขอโทษกูเนี่ยแหละมึงต้องขอโทษกูเนี่ยแหละ
Wi-Fi หมด มึงต้องขอบคุณกูเนี่ยเข้าใจป่ะโอ้โห
ทำไม
ไปแล้วเหนื่อยฮะ เจอกันนะทุกๆคน
เพราะเขาถามว่าตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรพี่ตอบก่อน
ธัญญาบอกเขาว่า อ่ะ ทั้งผิว ซอกคอซอกหามซอกจักแร้ ซอกขงซอกขาข้อพุงข้อพับ งามตัวงามตัวได้หมดจะได้หลุดเลยนะจะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ฉ่ำที่สุดเลย
ทำให้ไม่แก่ค่ะ ผู้หญิงที่จะเข้าสู่วัยทองนะคะ ใครไม่อยากแก่เร็วนะทานได้ตั้งแต่อายุ18 ถึง 35 เม็ดเดียวพอก่อนนอน ถ้าเกิด 35 อัพไปเรื่อยๆเนี่ย 2 เม็ดก่อนนอนช่วยเรื่องนอนหลับได้ดีมาก หลับลึกเหวี่ยงวีนเป็นมนุษย์ป้า
แล้วไปแล้วนะ
ทานเลย เอาก่อนไปนี่หน่อยเร็วบะหมี่มาเฟียหน่อยเร็ว
bye bye พอละคุณเหนื่อยขายบะหมี่นะ
อ่ะงั้นเดี๋ยววันศุกร์จะมา
ขออนุญาตนะขออนุญาตกดออกเลยนะทุกคน
วันศุกร์จะมาทำหมูต้มเค็มใช่ไหม
ฮะ ก็เดี๋ยวบอก ไปก่อนนะเหนื่อยแล้ว
เขาถามว่าพ่อจะไปไหน
เราเจอกันใหม่นะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะครับ อย่าลืมซื้อบะหมี่ซื้อครีมซื้อกาแฟซื้อวิก ซี ซื้อเสื้อให้มันด้วย ซื้อแล้วมาเก็บตังค์นี้พี่มา
มีสบู่ด้วยนะ มีสบู่ด้วยนะ
บ๊ายบายอย่าหาว่าเสียมารยาทนะทุกๆคนบ๊ายบายนะแล้วเจอกัน
พี่ มีสบู่หอยนุ่มด้วยนะ
มึงอะไรหอยที่อะไรเนี่ย ขายหอยอีก
สบู่หอยนุ่มน้องหอย
พอแล้วมั้งเนี่ย
สบู่น้องหอยนุ่ม
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะเนี่ย